นายกรัฐมนตรีพร้อมกับครอบครัวนะคะได้ร่วมกันทำบุญวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 45 ปีที่บ้านพักค่ะโดยเด็กชายสุภเสกก็ได้อวยพรขอให้นางสาวยิ่งลักษณ์นั้นมีความสุขสวยเป็นสาว 2,000 ปีและบริหารบ้านเมืองราบรื่นตลอดไปค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เปิดบ้านนิมนต์พระสงฆ์จำนวน 9 รูปจากวัดบึงทองหลางมาทำบุญตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 45 ปี 21 มิถุนายน 2555 โดยมีนายอนุสรณ์อมรฉัตรสามีและเด็กชายสุภเสกอมรฉัตรบุตรชายร่วมทำบุญตักบาตรด้วย ในวันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ได้สวมชุดสีม่วงซึ่งเป็นสีที่ชอบมีสีหน้ายิ้มแย้มสดใสอยู่ตลอดเวลานะคะ สำหรับการทำบุญตักบาตรครั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้ถวายอาหารและยาสามัญประจำบ้านพร้อมกับดอกบัวซึ่งภายหลังทำบุญตักบาตรแล้วนางสาวยิ่งลักษณ์พร้อมสามีและบุตรชายได้ร่วมกันกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ต่อจากนั้นน้องไปได้เดินมาหากลุ่มผู้สื่อข่าวค่ะพร้อมกับถือโมเดลกระดาษรูปเปียโนขนาดเล็กและการ์ดอวยพรที่ประดิษฐ์เป็นของขวัญเตรียมมอบให้เป็นวันเกิดให้กับนางสาวยิ่งลักษณ์โดยในระหว่างนั้นนายกรัฐมนตรีได้สวมกอดบุตรชายซึ่งน้องไปก็ได้กล่าวอวยพรให้มารดาต่อหน้าผู้สื่อข่าวนะคะว่าขอให้แม่มีความสุขสวยเป็นสาว 2,000 ปีและขอให้บริหารบ้านเมืองราบรื่นตลอดไป
ขอให้คุณแม่ มีความสุขครับ แล้วก็ขอให้คุณแม่สวยเป็นสาว2,000 ปีครับ แล้วก็ขอ
คำอวยพรเดิมเหมือนปีที่แล้วเปล่า
คุณแม่
นี่ไงลูก
คือแล้ว
โชว์พี่ดูที่นี่เขาเขียนอยู่ในนี้
ก็ขอให้คุณแม่ บริหารบ้านเมืองได้ราบรื่นตลอดครับ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็กล่าวค่ะว่าภูมิใจที่ลูกชายทำของขวัญด้วยตัวเองและอวยพรวันเกิดให้ ด้านนายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวอวยพรวันเกิดให้กับนางสาวยิ่งลักษณ์ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาโดยระบุนะคะว่าขอเป็นกำลังใจและเป็นกองหลังที่คอยปกป้องอาปูเต็มที่ไม่ว่าใครจะมาคิดร้ายหรือจะออกมาโจมตีก็ขอให้กลับเข้าตัวผู้ที่คิดร้ายและโจมตีเหล่านั้นเอง ส่วนบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลมีบรรดารัฐมนตรีสสพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลทยอยเดินทางนำกระเช้าดอกไม้มาอวยพรวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 45 ปีของนายกรัฐมนตรี อาทินาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร นายประวัติอุตตโมทนายสามารถแก้วมีชัยสสพรรคเพื่อไทย ขณะที่พรรคชาติพัฒนานายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาพร้อมด้วยหม่อมราชวงศ์พงษ์สวัสดิ์สวัสดิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนำสสของพรรคเดินทางมาร่วมอวยพรด้วย เช่นเดียวกันกับพลเอกเสถียรเพิ่มทองอินนะคะปลัดกระทรวงกลาโหมก็เป็นตัวแทนนำคณะข้าราชการกระทรวงกลาโหมที่นำกระเช้าดอกไม้อวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับนายกรัฐมนตรี และคาดว่าตลอดทั้งวันนี้จะมีคณะบุคคลสสและข้าราชการทยอยเดินทางมาอวยพรนายกรัฐมนตรีอย่างต่อเนื่องค่ะ